ครับเป็นที่พักของK9หลังจากออก ค้นหานะครับผู้สูญหายในกลุ่มก็ มาอาบน้ำพักผ่อน ขณะนี้ผู้ฝึกก็อาบน้ำให้นะครับเช็ดตัว
สาว
ดูK9อาบน้ำ
คนนะคะตอนนี้
หลังจากปฏิบัติหน้าที่มา
ไม่งั้น เดี๋ยวเชื้อโรคเดี๋ยวความสะอาดจะไม่ได้เนื่องจากว่า ตัวนะคุณผู้ชมไปดูไป ตัวนี้ชื่ออะไร
นวลนวลนวลที่ได้ตุ๊กตา
เนี่ยหลังจากที่อาบน้ำเสร็จคุณผู้ชมก็จะมี
นี่ครับกำลังอาบน้ำ
ทีมแพทย์นะครับ
เช็ดตัว
หรือว่าแพทย์ เข้ามาแบบนี้เลยนะฮะ เช็ดตัวนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพ ร่างกายให้แห้งนะครับแห้งในอุณหภูมิสุข อนามัยนะครับ สุนัขนะเนื่องจากว่าค่าค่า มีความเยอะมากนะครับ
กำลังเช็ดตัวนะครับ
ก็จะต้องทำความสะอาด
หลังจากไปหาผู้คนมา
เรียกได้ว่า
ก็มาอาบน้ำเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน
อากาศแบบนี้เนี่ยได้น้ำเย็นๆช่วยได้มาก ครับ ได้ดูความน่ารักของ ฮีโร่ กำลังกายกำลังใจจริงๆ ยังร่าเริงอยู่เลยนะครับแม้ว่าปฏิบัติหน้าที่มาเข้าสู่วันที่9แล้วก็ สภาพอากาศร้อน ดูนักข่าวที่จะเป็นงูนะครับเข้าไปอีกคนหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ ก็ไม่หนึ่งคนทีเดียวนะครับ กระดิกหาง พร้อมเล่นพร้อมคุยจริงๆนะครับคือเรียกได้ว่ามีการฝึกมาอย่างดีสำหรับการเผชิญเหตุการณ์ต่างๆ
ตัวต่อไปครับ
ต่อไปใกล้มาแล้ว
ดูเขา ตัวต่อไป
การทำความสะอาด ยาวระหว่างรอที่จะสัมภาษณ์นะครับ
นารี
น้องชอบ
ไม่
ใส่ต้องแปดสีแดง
ไม่ขึ้นนะครับน้องชอบไหมมากนะครับตอนนี้
น้องชอบไหม
นารี ข้าว เป็นช่วงที่ผ่อนคลาย
ขึ้นเข้าไป
นาลีนะครับ
นารีชอบสีแดง
โอ้นาลีสวยสง่า ตัวนี้นี่เรียกได้ว่าชาร์จทุกจุดเข้าทุกโพรงเข้าทุก ที่ที่มีเบาะแสนะครับ เป็นกำลังหลักจริงๆแต่ถามว่าอาบน้ำเนี่ยเหมือนเด็กเลยเพราะว่าต้องใช้ตุ๊กตาตัวนี้ในการล่อที่จะอาบน้ำนี่ นาลีนะ ร่างกายแข็งแกร่งหัวใจบ้องแบ๊ว
ลุงมาอยู่นี่จักมือแล้ว
อยู่แต่มื้อนั้นถล่มพู้นแหละ
ครับผม
มาแต่มุกดาหารพู้น
มันจะมุกดาหาร
เพราะมันเป็นหมู่กันกับซุมช่างไฟช่างหยังเคยเฮ็ดงาน
บ่เจ้าเฮ็ดงานอยู่แถวอยู่ในนี่บ่จังได
บ่แล้วมันหักเคยมันแบบทำอยู่แตเลียดไทยหรือว่าทางนอก แก๊งเดียวกันช่างไฟช่าง
อ๋อ ตอนนี้ก็มาติดตามสถานการณ์อยู่
มาเบิ่งซื่อๆ
มาติดตามมาเบิ่ง
จักแลช่างกระจกนี่จักแม่นก็บ่
เป็นจังได7-8มื้อที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์
สถานการณ์ก็เบาขึ้นแล้วนี่
เบาขึ้น
เบาขึ้นแล้วเหลือน้อยแล้วซากตึกน่ะ
อืม
เหลือแต่อันน้อยๆ เขาเอารถไปโค่ตักออกแล้วอันใหญ่เขายกออกเบิดแล้ว
อืม
อันใหญ่เขาพาทิ่มไปแล้วตะกี้
กลางคืนเจ้าก็อยู่นี่บ่กลางคืนนี่ก็ได้
อยู่จนเขาเลิกแล้วตี 5 พู้นแหล้วทำลาย
โอ้
มุนเบิดแล้ว
ครับ เจ้าก็ติดตามสถานการณ์ตลอดเลยอยู่เนี่ย
อยู่ประจำนะเพื่อนมีญาติเพราะมันเฮ็ดกระจก กับแผ่นคำประสิทธิ์
ครับ
ญาติกันนะ
มาจากมุกดาหาร
อาจารย์มุกดาหารบ่แล้วเขาอยู่บริษัทโอริกอนอำเภอหวานใหญ่
อำเภอใด ของเจ้าแม่มุกดาหาร
มุกดาหารอำเภอหวานใหญ่
อำเภอหวานใหญ่
แม่น
อืม